นี่ต้องเอาธนูไฟหน่อยแล้ว ตายเอา เอา
เดี๋ยวก่อนครับนัดหมด มันก็ยิงจัง รู้ว่านัดหมดฮะ เปลี่ยนภาพแป๊บ
เต็มกันนะครับ
นี่เต็มแม่งไปเลยโอ้ยแลกได้ใจ
ฟอร์ดเพิ่งโทรมาเว้ย
ช่างเหอะ เฮ้ยมันยังไงกันแน่ผมแม่งเยอะจัด โอ้ยตายละมาโชว์กากแล้วเนี่ยแม่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูยิงไม่โดนเฮ้ยแม่ง
ฟอร์ดมึงจะเล่นเกมมันอ่ะ
เล่น
เกมอะไร
PB
ฮะ
มึงไม่ยอมเล่นไหมครับก็กลัว
นี่ไง
นี่เปลี่ยนมือ
เล่นถูกป่ะ
มึงภาคไหนเถอะหา
เกมเรมอน
ไม่อยากเล่นอ่ะโปเกมอน
แล้วหน้าแบบนี้แหละ มึงจะเล่นอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนัดหมดไอ้ห่าควมไม่ตายกูควมไม่ตายจะให้สับใช่ไหมเฮ้ยไม่เอาอายเขาโดนสับไม่ได้อายเขา
รถ
กากเบยแหลก
เป็น
แหลกโคตร
ไปจอยกูได้มึง
โอเค รอสักครู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหลกแหลก
พอ เดี๋ยวโดนนี่
ไปแดกอีกรอบ ดูจากระเบิดสีระเบิดเมื่อกี้คงจะรู้ละ คงจะแหลกหน้าดู
ตาย
สับทำไมสับเอาก็ได้ เฮ้ย
เจ๊ง
เฮ้ย ทำไมถ่ายอากาศจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งมีไอเทมเก็บปืนด้วยครับเดี๋ยวนี้โอ้โห นี่เอาไปแดกเอาไปแดก
เหี้ยอะไรกูเข้าบ้านเลย
โอ้กากเลยทีเดียวถ่ายทีเดียวกากเบย นั่นแน่ใครฉุกเฉินมาอ้าว ฉุกเฉินกลับดีไหมเนี่ย เฮ้ยชับปัดชับเฮ้ย เฮ้ยชับโอ้โหได้แล้วหนึ่งตัวเอ้ย ออกมาถ้าเลือกคุณไม่เยอะจริงอะนะ มึงตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอห่า กูลืมโดนเลือดตัวเอง กำโดนเลือดตัวเอง
ที่เดี๋ยวกูเจาะหัวเหรอ
ประกาศให้โลกรู้ว่าคอมเราแหลกจริงๆโอ้ยิงไม่ออกยิงไม่ออก สรุปว่ามันจะยิงข้างบนข้างล่างกันแน่
เอออยากได้ข้างหน้าข้างหลังเหมือนกันอะ
ไม่ลงไม่ซับแม่งแล้ว ฟันบอลแม่งดีไหมเนี่ย โอ้ยตกใจ
เออกูก็จะคิดระเบิดอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูไม่เคยเจาะหูต้องเจาะหูก่อนแล้วค่อยระเบิด
นี่เลือกกูไม่เยอะจริงอย่าไปกูไม่เยอะจริงกูไม่ไปละกูตายห่า
ถามไม่รู้อ่ะกูหิวข้าวไปก่อนอ่ะ ก็รอ
เงอไปหนึ่งเอ้ยตกใจเออ ตกใจหมดเบย ไม่ไหวนะแหลกนะเนี่ย เฮ้ยใครยิงหมวกยิงหมวกกูยิงหมวกกูเหรอ โอ้โหเฮียตอน2 นาทีสุดท้ายวะ เฮ้ยเฮ้ย เอ้าแม่ง บ๊ายบาย